ทุกข์ที่สุดที่พุทธเจ้ามองคืออะไร ความแก่ความเจ็บและความตาย ซึ่งไม่มีสมณะพราหมณ์เทพมารพรหมหรือใครๆในโลกต้านทานสิ่งนี้ได้ พรหมก็ต้องตายเทวดาก็ต้องตายเทวดาถาวรไม่มีแก่เจ็บตายหมด สัตว์นรกถาวรไม่มีสัตว์นรกก็แก่เจ็บตาย ทุกคนตายหมดตายแล้วไปไหน เราตอบตัวเราเองได้หรือยังตายแล้ว ที่ไปเราจะเป็นยังไง อย่างนี้ เนี่ยคือความสำคัญดังนั้นพระพุทธเจ้าเนี่ยมาสอนวิชาแก้ตาย ไม่ตายจะทำอย่างไร ไม่ตายจะทำอย่างไรนะ เราจะได้เข้าถึงความไม่ตาย และเป็นข้อมูลที่ถูกต้อง ซึ่งข้อมูลที่ถูกต้องเนี่ยโยมอาจจะถามว่ารู้ได้ยังไงว่าถูก อาตมาต้องถามกลับว่าแล้วเคยเสพครบหรือยัง ถ้ายังไม่เสพครบเนี่ยยังพูดไม่ได้นะว่ามันถูกหรือไม่ถูกนะ